กราบนมัสการหลวงพ่อและพระอาจารย์ทุกๆรูปนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆโยคีทุกๆท่านค่ะ ดิฉันรณไทยอุปมานันท์นะคะ มีอาชีพเป็นแม่บ้าน ปัจจุบัน ก็ทุกวันจะปฏิบัติกรรมฐานอยู่ทุกวัน นั่งที่บ้านก็นั่งได้ถึงสองชั่วโมงนะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลย แต่ทำไม ไม่ทราบว่ามาปฏิบัติที่นี่ทำไมถึงเจ็บปวดอะไรขนาดนี้ ไม่เคยเจ็บปวดขนาดนี้เลย ถึงได้รู้ว่า กรรม นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ กรรมที่เราเคย ทำไว้กับท่าน เคยด่าว่าทอท่าน บัดนี้กรรมนั้นมาตก มาให้เราได้เห็นผลในวันนี้ ทุกลมขณะจิตที่ ปฏิบัติที่นี่ภาวนาจะใช้พุทโธ เพราะว่าจริตจะพุทโธมาตลอด จะเจ็บจะปวดยังไง นึกถึงคำที่หลวงพ่อบอก ให้กำหนดที่จิต จิตจะพุทโธพุทโธตลอด ปวดตั้งแต่ชั่วโมงแรกค่ะ อดทนอดกลั้น อยากปวดปวดไป ปวดตรงไหนปวดไป ปวดปวดให้ตาย ตายตรงนี้ตายไปเลย อดทนจนถึงที่สุด จนเข้าชั่วโมงที่สี่รู้สึก ปวดมากๆ ปวดมาถึงที่หน้าขา ขาขวาเหมือนจะหลุดออกจากกัน ก็เลยเริ่มรู้สึก รู้สึกจิตตัวเองมันเริ่ม ไม่ไหวแล้ว เริ่ม มองเริ่มรู้สึกรอบข้าง เอ๊ะ ทำไมมันเคว้งคว้างไปหมด เหลือเราคนเดียวหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นว่า จะให้ได้สี่ชั่วโมง ก่อนที่จะ นั่งภาวนากำหนดจิต อธิษฐานจิต ถ้าด้วยบุญกุศล ที่ลูกมีกระทำมา ลูกขอถวายมอบกายถวายชีวิตนี้ ให้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แต่ ให้เพื่อพระพุทธศาสนา ลูกจะขอค้ำจุนศาสนาตลอดกาลของชีวิตลูกนี้ ขอให้การปฏิบัติธรรมของลูกครั้งนี้สำเร็จลุล่วงได้ตามที่ลูกจิตปรารถนาไว้สี่ชั่วโมง แล้วก็ เมื่อทำได้ก็สี่ชั่วโมงครึ่งได้เห็นจะได้นะคะ ก็เป็นที่พอใจของตัวเอง ตอนแรกก็ไม่ทราบว่าสามารถขยับกายได้อะไรได้ นั่ง ไม่ไม่กล้าขยับไม่กล้าอะไรเลย เพราะว่าถ้าถ้าคิดว่าขยับได้อะไรได้ก็คิดว่าคงจะได้มากกว่านี้ค่ะ <laughs> ก็ยังเสียดายเหมือนกันลืมตาขึ้นมาโอ้โหเห็นเพื่อนมันอยู่อีกตั้งเกือบสิบคน ยังนึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเราไม่นั่งต่อไปทำไมเรา ถึง พะวงสิ่งรอบข้างเหมือนกับที่พระอาจารย์ท่านบอก ท่านแซวมาจริงตอนที่เราคิดจริงๆเลยค่ะ พะวงเพื่อน คงเหลือเราคนเดียวแต่ไม่ใช่เลยคนที่เก่งกว่าเรามีมีอีกหลายคนนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆโยคีทุกท่านนะคะ ขอเพียงแค่ จิตเรานะคะ ตั้งใจมั่น มีความอดทนอดกลั้นต่อสู้สู้กับความเจ็บปวดค่ะแล้วทุกคนจะทำได้นะคะ